จอดไว้แบบนี้ไม่หายนะครับ สุดยอดจริงๆ ไทยแลนด์ มีแต่คันสวยๆนะครับ ถ้าบ้านผมนะครับ ส่วนใหญ่อะครับ คนจะซื้อนะครับ รถออโต้นี่ไม่เท่าไหร่อะครับ รถออโต้อะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเวฟไอนะครับ ที่มันประหยัดน้ำมันแล้วมันก็ทนแบบรุ่นนี้นะครับ มันจะทนมากนะครับ ทางบ้านผมนะครับ ดูว่ามันเป็นทางไม่ดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมนี่แปลกใจมากนะครับ หนุ่มลาวแปลกใจนะครับ งานวัดประเทศไทยนะครับ จอดรถไว้แบบนี้นะครับ ไม่หายนะครับ ป๊าดเจอนะครับ เป็นอะไรที่ผมงึดมากๆนะครับ แถวบ้านผมนี่บอกไว้เลยนะครับ หวานเจี๊ยบแบบนี้นะครับ ขนาดมีคนเผา มีรปภ.เผา ยังหายนะครับ ให้ฟังนำกันนะครับว่า อันนี้นะครับก็คือคนเดินเยอะๆนะครับ เดี๋ยวออกไปอีกข้างนอกตรงมืดๆนะครับ ว่าจะหายไหมนะครับ คนไทยจะจอดแบบไหนนะครับ นี่คือนะครับความแตกต่างระหว่างบ้านผมกับเมืองไทยเลยนะครับ รถมีแต่รถสวยๆนะครับ พี่ๆดูครับ สวยๆใหม่ๆนะครับ จอดไว้แบบนี้เลยนะครับ เต็มไปหมดเรียงรายนะครับ อันนี้นะครับคือคนเดินเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาออกไปเบิ่งข้างนอกนะครับ โอ้ ประเทศไทยนะครับ เงิดหลายนะครับ อีกอย่างนะครับ สำคัญนะครับ ก็คือไม่ใช่แต่คนไทยนะครับ มาเที่ยวนี่ต่างชาติต่างย่าวเยอะแยะนะครับ ก็อย่างที่เห็นข่าวนะครับ ที่ว่าลักมอเตอร์ไซค์ขโมยมอเตอร์ไซค์ก็มีแต่ต่างด้าวทั้งบ้านผมนะครับ ที่มาขโมยนะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ แบบนั้นนะครับ อย่าเอานิสัยที่ประเทศลาวมาใส่ที่ประเทศไทยนะครับ ดูนะครับ โอ้ ที่สำคัญนะครับ ตรงเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่มีขยะนะครับ ขนาดแถวบ้านผมนะครับ ผมไปถ่ายงานบุญนะครับ เขายังมีขยะเต็มไปหมดนะครับ ที่เจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกได้เลย โอ้โห จอดกันเรียงราย แปลกใจมากนะครับ มีรถสวยๆ เวฟไออะไรนะครับ นี่งานวัดนะครับ นี่ครับ ป๊าด แปลกใจอีหลี แปลกใจอีหลีนะครับ คนเดินออกมาแต่งานนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จอดริมถนนด้วยนะครับ งานวัดนะครับ งานลอยกระทงจอดกันริมฟุตบาทนะครับ นี่ครับที่มืดๆนะครับ
แต่ใครอยู่
ดูครับเวฟไอ โอ้ขออนุญาตเด้อนะครับถ้ารถไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ผมถ่ายถนนนะครับ ไปตรงนี้เลยนะครับ ดูครับ นี่ครับริมถนน จอดกันเต็มไปหมดเลย โอ้สุดจะเชื่อจริง ๆ นะครับ มีแต่รถเวฟไอเวฟ110สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ ป๊าด อันนี้นะครับเพิ่นจอดแล้วเพิ่นเข้าไปเที่ยวงานนะครับ ตอนนี้ก็บางคนก็เริ่มกลับนะครับ นี่ครับ คันสวยๆทั้งนั้น จอดที่มืดๆด้วยนะครับ บางคันจอดที่มืดๆโอ้หวานจิ๊บเลยนะครับ ถ้าเป็นรถที่ลาวนะครับ เพิ่นจะเอ้า โอ้ จอดไว้แบบนี้ไม่หายนะครับ สุดยอดจริงๆ ไทยแลนด์ มีแต่คันสวยๆนะครับ ถ้าบ้านผมนะครับ ส่วนใหญ่อะครับ คนจะซื้อนะครับ รถออโต้นี่ไม่เท่าไหร่อะครับ รถออโต้อะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเวฟไอนะครับ ที่มันประหยัดน้ำมันแล้วมันก็ทนแบบรุ่นนี้นะครับ มันจะทนมากนะครับ ทางบ้านผมอะครับ หรือว่ามันเป็นทางไม่ดีนะครับ ออโต้เนี่ยไม่เหมาะสมเท่าไหร่อะครับ อันนี้คือฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไปฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้ก็จอดเรียงรายกันแบบ เต็มไปหมดเนาะ ตอนนี้รอข้ามถนนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนั้นอีก อ๋อเพิ่นจอดได้เพิ่นบ่ได้เก็บเงินเลยนี่ จอดไว้แบบนี้เลย ถ้าแถวบ้านผมมีงานแต่ละงานเพิ่นจะมี ไม่ใช่หน่วยงานหรอก ไม่ใช่ที่เจ้าของ แต่ว่าไปล้อมพาง เอาพางไปล้อมแล้วก็เก็บเสียตังค์นะครับ ที่จริงไม่ใช่ที่เจ้าของนะครับ ที่ใกล้งานเขาก็ไปล้อมนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับเพิ่นจอดกันแบบนี้เลย โอ้ ไม่กลัวหายนะครับ แล้วก็ไม่มีหน่วยงานนะครับ ที่มาดูแลให้ ขนาดบ้านผมนะครับ ดูแลให้ยังหายนะครับ ที่นี่จอดกันเต็มนะครับ ที่มืดๆนะครับ คนกำลังออกมา แต่รถสวยๆ นะครับ พี่ๆ FC ป๊าด แถวบ้านเพิ่นจะนิยมรุ่นนี้นะครับ เวฟไอ 110 125 นะครับ ชอบกันยกใหญ่นะครับ เต็มไปหมด จอดเรียงรายนะครับ ไม่กลัวหาย สุดจะเชื่อประเทศไทยนะครับ ผมก็ออกมาจากสะพานพุทธนะครับ ตอนนี้ จริงๆ แล้วผมก็เอารถมาจอดนี่เหมือนกันนะครับพี่ๆ แต่รถผมมันเก่าแล้ว ไม่กลัวหายแน่นอน <laughs> ยังไงผมก็ไม่กลัวนะครับ ขนาดไปจอดทิ้งข้างทางก็ยังไม่หายแน่นอน ดูครับ จอดกันเรียงรายไปหมด เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมจอดรถนะครับ หายหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ มีแต่ว่าไม่หายเลย โอ้ ขยะก็ไม่มีนะครับ ที่จอดรถ แต่คนเต็มเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับ รถผมอยู่นี่นะครับ ไม่หายนะครับ นี่ยังเห็นอยู่ แสดงว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีโจรนะครับ แล้วก็ไม่มีขี้ลักขี้ขโมยนะครับ โอเคนะครับ พี่ๆ FC นะครับ ผมก็จะได้กลับจากงานนี่แล้วนะครับ กะบอกไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีต่างด้าวหรือว่าคนอื่นนะครับ ที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับ มาขโมยรถ ส่วนใหญ่จะไม่หายนะครับ จอดไว้กันอย่างนี้อย่างนี้นะครับ คนไทยเพิ่นจะจอดกันมานานหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ มีทั้งบิ๊กไบค์ มีทั้งรถเล็กรถใหญ่ก็ไม่กลัวนะครับ นี่จอดกันเป็นร้อยๆ คันเลยนะครับ ไม่มีใครดูแลนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ พี่ๆ FC นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ